ทุกคนมาเลยมาเร็วกลับมาพบกันอีกครั้งกับเจดายมหาสนุก Channel วันนี้ผมจะมารีวิว action figure จากหนังแฟรนไชส์ Solo Story จากเรื่อง Star Wars นะครับ เป็น figure ที่ถูกผลิตโดยค่าย hasbro ซึ่งเป็นเซตยาน TIE Fighter นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นของที่อยู่ในกล่อง figure เซตนี้นะครับผม อย่างแรกจะเป็นคู่มือที่บอกเกี่ยวกับฟีเจอร์ต่างๆของ figure เซตนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นฟีเจอร์ของยาน TIE Fighter เซตของ figure เซตนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่บอกเกี่ยวกับเครื่อง Force Link นะครับ ต่อมาจะเป็นสติกเกอร์มีทั้งหมด 4 อันเป็นรูปรอยเผาไหม้ ที่เอาไว้แปะในตัวยาน TIE Fighter นะครับ มีรูปร่างแบบนี้เลย อันต่อมาจะเป็น figure นักบินนะครับ ตัวแขนด้านซ้ายเนี่ยจะมีแผงวงจรสี่เหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสีเงิน แล้วก็ที่หลังเนี่ยจะมีแผงวงจรอะไรสักอย่างติดไว้อยู่ มีการทำรายละเอียดมาดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่ถุงมือของ ตัว figure เนี่ยมีความมันวาว แล้วก็มีการประทับตรา Imperial ไว้นะครับ มีการทำรอยย่นของผ้าได้สวยดีนะครับ ส่วนบริเวณหัวเนี่ยจะทำมาทู่ๆหน่อยนะครับ มีการประทับตรา Imperial ไว้ ก็สวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการเขียนชื่อนักบินไว้ แล้วก็ตัวถังออกซิเจนเนี่ยก็มีความมันวาว มีการทาสี ให้ดูสวยงามดีนะครับ แขนของตัว figure สามารถขยับได้นะครับผม แบบนี้เลยนะ ทั้งสองข้างเลย ขาก็สามารถขยับได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับผม หัวก็สามารถขยับได้เล็กน้อยนะ อันต่อมาจะเป็นตัวปืนของคนขับนะครับ ของ figure เซตนี้ จะเป็นปืนที่พบได้บ่อยมากในเรื่อง Star Wars นะครับ เป็นปืนที่พวก Stormtrooper ใช้ชื่อปืนคือ E11 นะครับผม มีลักษณะแบบนี้นะครับผม ชิ้นต่อมาจะเป็นกระสุนของยาน TIE Fighter ที่หัวกระสุนเนี่ยจะมีการทาสีไว้ จะสีค่อนข้างลอกง่ายนะครับ เล่นระวังกันหน่อย ส่วนตัวกระสุนปืนเนี่ยเป็นพลาสติกสีเขียวโปร่งใสนะ ไปเราจะมาดูลำตัวของยานกัน ตัวยานทำมาจากพลาสติก ABS มีการลงสีและทำรายละเอียดได้สวยงามดี ใต้ท้องยานจะมีปืนเลเซอร์เล็กๆ น่าจะทำให้มันหมุนได้จะได้สนุกกว่านี้นะครับ มาดูรายละเอียดของ Ion Reactor ตัวไอพ่นสีส้มๆทำมาเหมือนไฟท้ายรถมอเตอร์ไซค์มาก ส่วนตรงที่เป็นสีดำๆไม่ค่อยมี detail อะไรมากมาย ต่อมาจะเป็นเอกลักษณ์ของยาน TIE Fighter คือหน้าต่างวงกลมนะครับ ส่วนฝาของประตูยานตรงที่เป็นขีดสีดำที่จริงจะต้องเป็น กระจกใสนะครับ ส่วน detail ข้างในของตัวประตูยานทำมาสวยดี สามารถกดปุ่มแยกชิ้นส่วนของยาน TIE Fighter ออกมาได้ ข้างใน detail ของห้องคนขับก็ทำมาสวยเลยต่อมาก็จะเป็นตัว solar panel ตัว frame ตรงกลางเนี่ยจะมีการทำรายละเอียดได้สวยมากเลยนะครับ ตัว frame ทั้งหมดเนี่ยทำมาจากยางนะครับผม ตัวที่มันเป็น frame สีเทาเนี่ยทำมาจากยางทั้งหมด ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแตกบิ่นนะครับ ไม่ต้องห่วงนี่ครับทำจากยาง ส่วนตรงที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์สีดำเนี่ยทำมาจากพลาสติก ABS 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 นะครับ สามารถบิดงอได้เล็กน้อยแต่ไม่แนะนำที่การบรรจุกระสุนให้เราใส่ตัวกระสุนไว้ตรงรูที่หน้ายานนะครับ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้เลยนะครับยิงเลยนะครับ ผมดีใจมากเลยนะครับทุกคนที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ สวัสดีชาวโลกบาย